Administration อ Administration
Uh,
ไอ้ซูสเตอร์อ่าลูกเคยใช้มองไอ้ชอบฟังเจ้าไทยแลนด์
Uh, sure, it's a challenge you are
ไอ้ตัวไอ้
first.
ไอ้ชอยชอยสุดท้ายจะไปไทยแลนด์
Are you
อ่าไอ้ตัวเจ้าเจ้าที่ยามาที่จะไปไทยแลนด์
Yours.
โอเค
อืม
yeah อ่าผมถามเขาไปเมื่อกี้นี้เขาว่าเขาแบบรู้สึกดีใจที่จะแบบอ่าได้ไปไทยท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผมแบกือ ผมแบก ดูเกิดดูเกิด สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือวันนี้อ่าทุกคนจะพบกับรายการใหม่ของผมนะท่านผู้ชมอืมวันนี้ผมจะเปิดรายการใหม่มันคือรายการอ่าตามติดชีวิตทีมงานลูกเขยใส่มองนะท่านผู้ชม อี พี หนึ่ง ท่านผู้ชมจะได้ชมอ่ารายการนี้ภายในประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนเพราะว่าพวกผมจะอ่า เลาะทัวร์คอนเสิร์ตไงผมไม่มีเวลาจะไปเข้าป่าไปถ่ายกับนิต้าถ่ายฮีแต่แปดอะไรผมไม่มีเวลานั้น วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดรายการนี้ท่านผู้ชมตามติดชีวิตอ่าลูกเขยใส่มองอืมผมจะติดตามชีวิตของแต่ละคนให้ทุกคนเบิ่งในแต่ละวันแต่ละมื้อทุกคนหมานใครหมาน ใครมีผู้สาวผมจะถ่ายบทผมไม่จงอืมเพราะว่าตอนนี้ผมแบบ
แม้แต่คุณเอง
รู้สึกมั่นใจไงฮะ
<laughs> แม้แต่คุณเอง
ไม่ ผมมาก็หลายคนนะท่านผู้ชม สิบกว่าคนอืมทีมงานผมสิบกว่าคนทำอีกก็ขี่รถคันนี้มาแต่ว่าอ่าสุพนาไปซื้อคันนี้มาแทนไง
รวยเกิน
อ่า รถตู้ เอช วัน เอ็น วัน อันนั้นแบบเอดได้นะ
อะไรก็ไวรัส
ตอนนี้ก็นี่ไงเห็นไหมก็ครบชุดในตามติดชีวิตพวกผมมาอ่าทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่อ่า เวียงจันทร์อืมเวียงจันทร์ก็จะถ่ายแบบ แต่ละวันให้ทุกคนเบิ่งนะว่าอ่าทุกคนเห็นยังไงตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวนะท่านผู้ชมอืม
เราจะไปกินมาเพียใช่ไหม
เดี๋ยวก็ ฮะ
เราจะไปกินมาเพีย
ว่าแต่แล้วมาเพียอีกแล้วตอนนี้ก็แบบ มีรถตู้มาฮับไง
ฮะรถตู้คันนี้ที่เขาส่ง
รีวิวไหม
ผู้ร้ายใช่ไหม
รีวิวได้ไหม
ก็ก็ก็ไม่เป็นไงนะ
รถสตาร์เด็ก
ดูนะผมดีดนิ้วนี่มันขายเลยนะเนี่ย
อะไร เอาเลยเว้ย
ไปเตรียมมาขายเนี่ย ผมดีดนิ้วนี่มันขายเลยนะ
จับจับจับ จับจับ
ดู
เออ
เขาหลอกเขา
เขาล็อก เขาล็อกรถแล้ว เขาล็อก
แต่แล้วเสียหน้าเบิดนะ ก็ก็ไม่ไม่ไขนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันอ่าคันนี้มันแบบ ยังไม่ลึงพวกผมไงพวกผมยังไม่เคยขี่มันจะเถื่อมันไม่ลึง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
บักเกมเอ้ยบักขี่งู ดูเห็นไหมทีมงานก็แบบทีมงานคุณภาพไงก็แบบขี่รถตู้ไปใส่ก็ขี่รถตู้อืมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวนะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวผมจะไปดู
อย่าว่าอย่าว่าจะได้วงแตก
อะไรวะ
กูดีเด้อกูดีเด้อ
อะไรอะไรเลือกอะไรฮะ
เฮ้ยคุณแม่คือไม่ได้นะ
โอ้อะไรกูยัง
โอ้ ยัง
ไม่ไม่เป็นไรผมอ่า
เสือ
ตอนแรกตอนแรก
กำลังเลือกอาหารอยู่
เบิ่งเสือบ่
เออเบิ่งเสือสั่งออเดอร์เสือ
กำลังเลือกมาเพีย มาเพียกับลาฟซิน
โอ
เออมาเสียบอกเฮ้ยทุย
้ โอ
ไปไปไป้กินข้าวกัน
ไปจากสั้นเนาะ
เดี๋ยว
กูว่าแล้ว นี่ตอนนี้คนเขากำลังไปเขาเนาะคือเขาไหลรถตู้
ยัง ตอนนี้ก็กำลังออกมานะ ดู เดี๋ยวผมจะไล่ให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนอาจจะไม่จักเฮ้ยทำไมมีขายลายจังวะอันนี้ก็บิ๊กป้อมนะ เคียงคู่กับบิ๊กตู่ เข้าคุกปะจักบอกคนนี้ชื่อบิ๊กป้อมแท้บิ๊กป้อมเจม
เออ
เฮล หนึ่งจักรวาล อ่า จี เอ็กซ์ ที
เฮ้ยอยากดู
ทู ยังวะ
โซ
โซ
หัวหัวหัวเจ๊กูหัวเจ๊กู
แม็กซ์มาสเตอร์ ตอนนี้ก็โอ้คักเว้ยเปิดได้สองด้านนะท่านผู้ชม
โอ้
เดี๋ยวผมจะขึ้นมาก่อนนะอือหือดู บรรยากาศก็แบบม่วนซื่นนะ
โอ้ยไก่คนที่เขาในก่อนที่
เออ
เข้าทางพุ่นเด้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเว้ย สิเฮอหลาย สิเฮอน้ำสังคมหลาย เข้ามาไหม ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวนะ ไปเจอกันอยู่ห้านข้าวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคือตอนนี้อ่าพวกผมก็ได้ลงมาแล้วนะกำลังลงมากินข้าวห้านที่พวกผมเลือกกินในวันนี้เป็นร้านแบบซูชิแล้วก็เป็นร้านแบบขายแต่ปลาแซลมอนนะก็แบบ ทีมงานคุณภาพไง นี่ไง ลาบ หน้าเหมือนลาบก็ต้องกินลาบ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปนะ อันนี้เป็นเวียด แต่กินกินลาบได้บ่
ชินเจ้า ได้แล้วเว้ย
ลาบ ลาบเลือด มา ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วนะครับท่านผู้ชมดูทีมงาน ครบทีมนะ ครบชุด
เอามาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้ว
ตัวซุกเด้อตัวนั้นตัวซุก
ลาบก้อยลาบก้อย
ตัวนั้นตัวซุกอ่ะ
คือปกติเจมยูโนนี้เขาจะกินแต่แบบพวกอาหารฝรั่งเศสนะก็แบบเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่กินแบบกินลาบกินก้อยปกติก็ไม่กินปลาแดกเพราะเขาเป็นคนแบบไฮโซเป็นคนในเมืองไง
ครับ โดยมาแล้ว โดย
อืม เอ้ยลาบ ไอ้
กินลาบกินก้อยมันจะไม่แห้งแห้ง
อืม ดิบเลยว่ะลาบดิบๆนะท่านผู้ชมเลือดแตกซัวๆ
มีดิบมีซุกอยู่
ปกติไอโซแล้วก็ไม่กินลาบกินก้อยนะส่วนมากจะกินลูกเขา
มาตัวซุกตัวดิบมา
เห็นบอกเขากระเพงไง อ่ายังวะ
แต่เกลือก็กินเกลือ
แต่ก่อนเคยกิน
ยังวะก่อนยังจะก้องอย่างไรวะ
แต่ก่อน
แต่ก่อนยังวะ โอ้ยบ่จือโอ้ยยังวะ
แต่ก่อน แต่ก่อนกูกินเกลือแต่เดี๋ยวนี้กูกินก้อย
ยังวะ
แต่ก่อนก็ใส่เอิญแต่ก่อนกูบ่เคยใส่สร้อย
บ่นะเกลือก่อนเถอะนะ
เข้ามาดิ อ๋ออันนี้เข้านะ
โอ้ก็ไม่จืดนะแล้วแต่ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวนะท่านผู้ชม กินข้าวอ่ะสามัคคีกันไง ก็แบบดูดูแต่ละคนแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีมีแต่ดิบอ่ะ
ไม่รู้ฟังอยู่ เออ สุกดแบงตัวซุกมาให้ตามเลยเออเนี่ยตัวซุกมาหน่อย
บอกกินดิบ
บุกินดิบ
ยาน
บัดเออบัดแนวอื่นนะดิบคืออนาคตแต่ ดู อืม ตัวนี้เป็นอ่าปิ้ง
เนื้อบ่ กาต้มเนื้อซุกเด้อ
ปิ้งสำลาแม่นบ่วะปิ้งใส่ มีลาบซุก
ลาบต้มเนื้อลาบต้มเนื้อ
เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะจ้ำ ลาบดิบๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ ดู ดิบๆ
ลาบซุกลาบซุก
อืม
ไอโซไม่ยากกันดีกระเพาะวะ
มีอยู่
กระเพาะขึ้น
โอ้พอมาฮักเจ้า
โอ้วันนี้มันจะตายเลยนี่มันดิ้นอยู่เจ็บกระเพาะ
สังเกตเบิ่งเด้อลูกสิหนวดขึ้นเด้อเป็นผู้ใหญ่แล้ว
มีอยู่ มีอยู่นะกระทอ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
กินยังไงเอา
เอาอันแบล็คเบอร์รี่
ตอนนี้อ่าก็ได้ทำการกินข้าวเช้าเสร็จนะท่านผู้ชมกินข้าวเช้าก็ประมาณสิบสองโมงกลางคืนเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ อยู่กับ Bigyai เริ่มจะเป็นบ้านะทีมงานพวกมึงนี่ ตอนนี้ก็กำลังจะอ่าเดินทางไปดูเครื่องใหม่นะท่านผู้ชมอืมก็แบบ จะขึ้นคอนเสิร์ตไงก็แบบต้องดูมึงอมอะไรวะ ก็แบบจะไปดูเครื่องใหม่ไงก็จะไปออกเครื่องใหม่ก็แบบ อย่าลืมติดตามช่องเติมน้องแฟมิลี่เด้อบอกแทนมึงเรา
ผมไม่ได้ไม่พูดอะไรนะ
ตอนนี้ก็เออกำลังกินข้าวเสร็จนะอียังวะ ก็กำลังจะอ่าไป
เอามีเฮาอยู่ในกล่องเฮ้ย มีเฮาอยู่ในกล่องห้ามเฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรกล่อง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มา
เด้เด้เด้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้เด้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้เขาในเกาะโอ้ ในเกาะไอ้ Bigyai โอ้
มึงยังวะมึงยังมึงยัง
เอาคือมาใส่กู ติ๊ก
อะไร
ทางตัวเด้อ
เดี๋ยวผมจะอ่าเจอกันอยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะ
ใช่
ไม่ใช่นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินทางมาแบบ มาอ่าถอยเครื่องใหม่ให้กับทีมงานลูกเขยใส่มองนะเพราะว่าผมจะเดินทางไปทัวร์ที่ไทยไงมันต้องมีแบบ เครื่องเท่ๆไว้ใส่ไง ตอนนี้ผมก็มา บุกห้างฮีแตด for you นะ ตอนนี้ก็ดูใครไม่เคยเห็นอ่า
อะไร
ซิกโพน <laughs> ซิกแพคตอนนี้ก็ทำการอ่าเลือกเครื่องนะท่านผู้ชม เพราะว่าแบบทีมงานผมมันต้องใส่เครื่องหล่อๆไง
เท่มากนะเครื่องนี้
ตัวนี้ใส่วันนี้เอาตัวนี้ ดู
เอาหนึ่งลายนี่แหละเป็น
เครื่องก็แบบ หล่อนะท่านผู้ชม บุจัดไหม จัดได้ตัวนี้นะ ตอนนี้ก็อ่าหลังจากกินข้าวแล้วก็มาอ่าซื้อเครื่องเนาะเพื่อ ขึ้นคอนเสิร์ตมื้ออื่นมื้อฮื้อ
แม่คนละโต
อืมเพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เขาจะเป็นต้องอ่า ถอยเครื่องใหม่ไง ดู นี่ก็คือบรรยากาศอ้อมๆภายในห้างนะท่านผู้ชม ตอนนี้ จี เอ็กซ์ ทู ก็จัดชุดใหม่นะเอาอีกแล้วนะการแต่งตัว ตะกี้เนี่ยคือแบบว่าอ่าเล่นขี้ดินเล่นขี้ตุ่มเดี๋ยวนี้แบบรู้สึกแบบอ่าเป็นศิลปินการแต่งตัวก็แบบออกต่างๆนะตะกี้นี่คือสลิปเขาไม่ได้ใส่เลยนะท่านผู้ชม คือเดี๋ยวนี้อัปเกรดใส่สลิปแน่อ๋อก็แบบดูดีเลย เอ่อบิ๊กตู่โอ้ยบิ๊กป้อมคนนี้เออ
ระวังซ่องบินนะครับ
ก็ อ้าวก็ชื่อเขาไงก็ชื่อบิ๊กป้อมคนนี้
เออคือคือคุณคือ
อ่า
คือคือคือหอใหญ่
โอ้ สุพนาก็เป็นพี่ที่ดีนะที่แบบอ่าแนะนำน้องแบบน้องขาดเคินอะไรก็แบบแนะนำตลอด
แมทแมทแมท
สาวสาวๆก็จัดให้ตลอดนะคนนี้อืม
ห้า โนโน แปดห้า แปดห้าศูนย์ได้อยู่
หาลายตัดออกอีก
เอ้ยเอ้ยไรแล้วบอมันคือแล้ว เออ มันจะเป็นย่อยๆนิดนึงสไตล์แต่ก่อนเนี่ยเขายังเอาโซมายังมาแขน
ร้านนี้โคตรแจ่มนะท่านผู้ชมถ้าใครอยู่เวียงจันทร์ก็แนะนำนะบัฟฟี่แมน
บอเป็นนะดอก
อืม
ได้จะได้สีเหลือง
ห่านนี่ของงานมาอยู่เจ้าของงานมาอยู่บนแนะนำมา
ฮะ เจ้าของร้านติดเซิงไง เจ้าของร้านติดเซิงก็แบบไม่ค่อยอยู่ปานไหนนะแต่แบบอ่า
เชิงหญิงเชิง
เป็นแบบ
โมภาพ
แบรนด์เสื้อผ้าที่แบบคุณภาพนะที่อยู่ในลาว ขายเครื่องแนวสตรีทท่านผู้ชมอืม
ไม่เกิดใจ
ร้านนี้ไม่ได้ขายแต่เครื่องนะเป็นพวกหีปลอมก็มี อันนี้ความจริงนี่หีปลอมมีฮะนี่นี่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกได้ก่อนเบิ้งได้ก่อนเบิ้ง
สิสร้างสร้างได้ ได้
ครบสุดนะร้านนี้อืม
ตัวนี้วะ
มันสวยนะ
โอ้ ถ้า วี เค เค ผู้บ่าวเจ็ดสีแบบแมทไปเลยนะ
ยังมีเคเคแล้ว
วี วี เค
เออ
อืม วี เคเค
โอ้
ไม่เป็นไรนะ
โอ้
ขอบคุณนะคุณโส
อืม
เอาไปบอกกูตัวนี้เนาะ
พวกมึงก็ติดว่าวไทยกันหมดเลยนะอืม
อืมไม่ได้เลย
เอากินได้ที่ขนมเนี่ย
เป็นของใครนี่
ร้านมีขนมฟรีให้กินอีกนะ
จริงวะ
มันก็ตัวนี้
อืม อ่าโสภณาก็ขโมยเอาอีกแล้ว
เอาเท่านี้ก็พอเนาะ
อืม
นี่อะไรรวมกัน
เอ้า
แม่นหรอก
อันนี้เขาให้กินได้นะ
ตัวยังไง
กินฟรีกินฟรี
ค่อยสองเอกของไผ่นี่สองเอก
เท่าไหร่
ตัวนี้
ของกู
คือเอาใหญ่แต่สองเอกไง
ตัวนี้แต่ว่าตัวข่อยลองฮะ
เดินเดินมาแล้ว
บอกมันมีแต่อันนั้น free size ที่แต่เนี่ย
อ๋อโอเค
มันมันเท่ไง บอกมันเห็นมันแพงบอกว่าของไผ่คนนี้
เอ๊ะอะไรอยู่
อะไรอยู่โอ้ยเพลงชาวล้านวิวสิขึ้นยังมา
เฮ้ยตอนนั้นมันเพลงตอนนั้นมันเท่าไหร่เงินใจเย็น
ตื่นแล้ว โอ้มันแห่งบีลีฟนี่บรุษแล้วประมาณแปดเก้าล้านบาท
นะ
โซเบนาก็เป็นเสีย
รวยเกิน
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปไทยนะท่านผู้ชมถ้าสาวๆคนไหนอยากจับโซพนาก็จับได้นะเพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีที่ลาวไง <laughs> บอกเขาจะโปรโมทตัวเองมาเลยนะ ตอนนี้ก็ได้ทำการซื้อเครื่องแล้วนะท่านผู้ชมต่อไปก็จะกลับโรงแรมไงเออ อันนี้เป็นรายการตามติดชีวิตทีมงานลูกเขยใส่มอง อี พี หนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าใครมักคลิปนี้ผมก็จะทำ อี พี สอง ถ้าไม่มักผมก็ไม่ทำนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ กลับโรงแรมไง อืม ก็เจอกันอยู่ที่โรงแรมนะเดี๋ยวผมจะปิดปิดคลิปอยู่พุ่นท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็กำลัง มาฮอดโรงแรมนะท่านผู้ชม กำลังมาฮอดที่พักนะก็ ประมาณ หกโมงพวกผมจะไป check sound นะเดี๋ยวผมจะ ไปนอนพักผ่อนแล้วก็ไป check sound ไปลองห้องเสียง ตอนนี้ก็กำลังมาไง ทีมงานเซลซะ
แตกต่างอย่างมีสไตล์ สไตล์มุ้ยสไตล์เลย
ไอ้พวกไอ้สิ่งที่ไม่ใช่จำเป็น ไอ้พวกไอ้สิ่งชอบอันนี้ยอ
Uh, excuse me.
ไอ้สุดเตอ่าลูกเคยใช้มองไอ้ชอบฟังเจ้าชาแลน
Uh, sure, it's a challenge you are.
ไอ้ตัวไอ้ไอ้ชอบชอบชอบสุดท้ายจะไปไทยแลนด์
You're listening to your parents?
อ่าไอ้ตัวเจ้าเจ้าที่จะมาที่จะไปไทยแลนด์
Yes.
โอเค yeah อ่าผมถามเขาไปเมื่อกี้นี้เขาว่าเขาแบบรู้สึกดีใจที่จะแบบอ่าได้ไปไทยท่านผู้ชม อืมคือตอนนี้พวกผมก็ขึ้นมาห้องแล้วโอ้หน้าขาวเกินแสงแดดมันได้ไง ตอนนี้ก็จะไปอ่า พักผ่อน พักผ่อนจากหน่อยหนึ่งแล้วก็อ่าจะต่อยาวเลยนะวันนี้ต่อยาวไปอ่า sound check เครื่องเสียง อืม มาเดี๋ยวพวกผมจะร้องเพลงให้ฟังนะเพื่อไม่เป็นการแบบอ่าเสียเวลาไงเอาแห้วแห้วมาเป็นโสภณาแทนเพราะว่าโสภณาเขาแบบป่วยไปโรงหมออืมไปโรงหมออีกแล้วก็แบบโสภณาไม่อยู่ก็ให้แห้วเป็นโสภณาแทนแล้วก็บิ๊กป้อมเป็นอ่าซีเจมกูดก็เป็นกูดผมก็เป็นผม
พ่อแม่ถามหา ว่าผู้หญิงคนนั้นไปไสแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ก็ยามไร่ยามนา ก็อยากได้เจ้านั่นล่ะมาช่วยงานเวียกเฮือนเวียกสร้างอยู่บ้านมันโคตรหลายอ้ายผู้เดียวมันคงตายได้เจ้ามาคงสบายครอบครัวของอ้ายเงินคำบ่ค่อยหลายฮักอ้ายแล้วบ่ต้องอายจะบ่ให้เจ้าอดตายแต่ว่าตอนนี้อ้ายอยากได้บังอ่อนแต่ครอบครัวทั้งฝั่งเนาะนั้นยังบ่โอเคแต่ว่าอ้ายคนนี้บ่ได้แม่นคนโลเลแม่อ้ายคิดฮอดนะเบเบแต่ว่าน้องฮู้บ่
ออน พ่อแม่อายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้เพียงอยากได้น้องและเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงเพราะอายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งและความหักสองเฮาให้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านได้กินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไผกะฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลีโอ
อ้อ
Yeah ไอ้ก็ฮู้ไอ้มันจน
เยอะ
อยากแท้เด้อน้องหน้ามน บ่ต้องย้านว่าจะเสียใจเพียงแต่คบกับอ้ายจะบ่ให้เจ้านั้นต้องเหยียบตม สาวอื่นในบ่ได้วงแต่ใจเลยน้องหน้ามน อยู่บ่แท้บ่มีโมเดแต่พ่อแม่ของเจ้านี่บ่โอเคก็ยังงงเงน้องแก้มแดงอธิบายความให้เจ้าฟังว่าอีหักเจ้าหลายแต่ในมันจนแต่ว่าเจ้าบ่ต้องอายถ้าเจ้าอยากได้หยังให้ก็ให้เจ้าได้เพียงแต่เจ้านั้นบอกมาว่าต้องการอีหยังยังก็ให้เจ้าได้ตามที่สมใจหวังมีแต่เจ้าผู้เดียวและบ่มีลับหลังไง
แรปเหมือนต้นฉบับเลยท่านผู้ชม พ่อแม่อายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้เพียงอยากได้น้องและเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงเพราะอายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งและความมักสองเฮาให้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
ไว้ใน
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไผกะฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลี
คำคมผมอาจจะบ่เสียบแต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนาผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นาถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตามีแต่อายสิพาน้องไปไถนาไปหาใส่มองแล้วไปหาจับปลาอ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 าจะมีเพียงเจ้าตลอดไป อาอาอาจะบ่เหตุให้เจ้าเสียใจ อาอาอาอยากให้พ่อแม่น้องนั้นเห็นใจ อาอาอาเพราะว่าผมนั้นโคตรใหญ่ พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอะไรก็ได้เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงเพราะผมพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งและความหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่
แต่แม่น้อง
พอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปก็ฮู้ว่าอ้ายมันจนอีหลีโอ
ไอ้ก็ฮู้ว่าไอ้มันจนบ่แม่นระเบิดละ อันนี้ก็เป็นการร้องเพลงแบบคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะ คือตอนนี้พวกผมอ่าเดี๋ยวผมทำการนอนพักผ่อนก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกจักหน่อย เดี๋ยวผมไปอ่าลองเครื่องเสียงแล้วผมจะถ่ายการลองเครื่องเสียงให้ทุกคนเบิ่งนะ อืมบ๊ายบาย